เราไม่แนะนำ ให้มาอยู่ที่นี่นะคะอยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะว่ามันมีบ้านแบบนี้อยู่ในปารีสนะคะ เพื่อนๆจะมานะคะ เพื่อนๆก็ต้อง ศึกษานิดนึงแต่ก็นี่ก็ให้ดูว่านี่คือบ้าน เช่าที่ปารีสของเราค่ะเซนต์เดนิสค่ะเพื่อนๆ นี่คือสถานีปารีสแกรดิยองนะคะ เป็นสถานีรถไฟกลางของปารีสค่ะ เราก็เดินทางมาถึงในเวลา 13:50 น.มีการ delay ครึ่งชั่วโมงเนื่องจากตอนช่วงข้ามแดนจากอิตาลีมาฝรั่งเศสมีการกระเป๋าหายแล้วก็มีคนแอบขึ้นรถไฟมาก็เลยต้องมีการตรวจนะคะ
สถานีรถไฟกาแลเดลียองเป็นสถานีรถไฟหลักของกรุงปารีสเลยนะคะ เป็นส่วนรวมของรถไฟที่จะเดินทางภายในประเทศ แล้วก็เดินทางระหว่างประเทศด้วยค่ะ
นี่ค่ะถึงแล้วค่ะ ปารีสแกเดริยองคนเยอะมากๆที่มาก ถึงมากพูดเลย และเราก็มีการวางแผนด้วยการที่เอากระเป๋ามารวมกันก่อนแล้วเดี๋ยว2คนก็ไปหา ร้านอาหารอีก2คนก็ ไปหา นาวิโกะนะคะ
บัตรนี้ชื่อบัตรนาวิโกะนะคะ ใช้ขึ้นขนส่งสาธารณะของกรุงปารีสแบบไม่จำกัดเที่ยวเลยค่ะ สามารถซื้อได้ที่ตู้หรือ iService ตามสถานีเมโทรรถไฟใต้ดินค่ะ บัตรนี้สามารถใช้ได้กับสัญลักษณ์ที่เห็นเลยนะคะ ซึ่งเป็นขนส่งสาธารณะของกรุงปารีสค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟใต้ดินนะคะ รถไฟ RER นะคะ รถบัสค่ะ รวมถึงเคเบิลตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆด้วยค่ะ โดยการซื้อบัตรนี้จะใช้ได้ 1 อาทิตย์ จะเริ่มนับทุกวันจันทร์และหมุนวันอาทิตย์นะคะ เหมาะกับใครคะ เหมาะกับคนที่จะมาอยู่ปารีสหลายวันค่ะ ราคาก็มีอยู่หลายโซนนะคะ แนะนำให้ซื้อโซนทั้ง 5 โซนเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 30 ยูโรนะคะ บวกค่าบัตรอีก 5 ยูโรค่ะ
นาวิโกะนะคะ คนละ 35 ยูโรนะคะ ใช้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แต่เผอิญเรามาวันพฤหัสเราก็จะเหลือใช้ได้แค่ 4 วัน เราได้บัตรมาแล้วเขาไม่จำเป็นต้องใช้พาสปอร์ตนะคะ ก็คือจ่ายตังค์แล้วก็ได้มาเลยนะคะ
หลังจากซื้อบัตรเสร็จนะคะ ก็มาได้ทานอาหารที่ร้านนี้ค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟเลยค่ะ เลี้ยวซ้ายมาอีกนิดเดียวค่ะ ก็ถึงแล้วค่ะ
มาร้านอาหารฝรั่งเศสนะคะ เขาบอกว่าเขาขอโทษด้วยนะเขาไม่มีเมนูภาษาอังกฤษกรุณาสั่งภาษาไทย
กรุณาสั่งภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็เดาๆงมๆกันไปนะคะ สั่งเดี๋ยวลองดูมาหน้าตา ของเราสั่ง สลัดฟังซัวเดอทัวลาซังย่าแซลมอนฟุตนะคะ แล้วก็ฟาเล่ซอสนี่นะคะ นี่ค่ะ สลัดที่เราสั่งมานะคะ มีแตงโมด้วยไอ้จ้าไอ้จ้า และนี่ก็คือสเต็กเนื้อนะคะ อันนี้สเต็กเนื้อเหมือนกัน
เป็นไงบ้าง
ที่นี่นะคะ
ใช้ได้ไหม
เขาต้องสั่ง main course คนละจาน ไม่งั้นเขาไม่ให้แกนั่งร้านนะคะ พวกเรา
ไปเส้นไหน
นี่จ้ะ นะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้นะคะ อันนี้ เทาะแท่งอะไรไม่รู้ เดี๋ยวชิมก่อน
โอ้ ร้านใหญ่ อันนี้คืออะไร
มันคือหน่อไม้ฝรั่ง
นี่ ไก่
มันร้อนมากเลยมันอบเลย
คุณย่าใส่พริกไทยได้ไหม
หน่อไม้ฝรั่ง
เอาไหม
อย่าเลย
แล้วก็มีชีสอยู่ด้านบนนะคะนี่ค่ะ
ฟังแข็งที่ต่อเลย
ชีส แล้วด้านนี้ น่าจะเป็น แครอทดอง
เฮ้ยแล้วอันเนี้ย ให้มันเอาไปอบข้างกลาง
ไม่ใช่
ร้อนมากเลยจับ
มันคือแคนตาลูปค่ะ มันคือแคนตาลูปนะครับ แล้วนี่มันคือชีส กินกับอะไรเนี่ย อร่อยพ่อ
สุกเลย
อร่อย นี่คืออะไรอ่ะพ่อ เฮ้ยอะไรนะเชอร์รี่
ประวัติ
เชอร์รี่
เพราะมีเชอรี่ด้วยเหรอ
มีเชอรี่ด้วย
อืม
แล้วนี่คือลาซังย่าคุณตีใหญ่ในดิฉันลองโหโคตรใหญ่เลย นี่ค่ะ เคยกินแต่ของพิซซ่าฮัทนะคะ
อร่อย
อันนี้มากินถึงฝรั่งเศส
นี่ตัดมาจากหาดเลย
มันเป็นเห็ดอะพ่อ มันเป็นเห็ดอยู่ข้างใน อร่อยนะ
ถ้าร้อนๆนะจะยังอร่อยอยู่
อร่อย
มี
ถือว่าเรากินได้นะคะ
ผักโขมด้วย
ถือว่าอาหารที่นี่เราไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาเราเลย กินได้
เออมีปลาหมึกด้วย
อร่อย เอาดิ ทั้งหมดมื้อนี้นะคะ138 ยูโร ก็คือ 5,100 นะคะ ตกคนละ 855 บาทนะคะ ก็ ถ้าประมาณนี้ก็ยังโอเคอยู่ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะ หลังจากทานอาหารเสร็จก็เริ่มหาทางไปที่พักค่ะ ทางเจ้าของที่พักที่เราจะไปอยู่ก็คือ Airbnb แจ้งว่าให้นั่งแท็กซี่มาดีกว่านะคะ เราก็เลยมารออยู่ที่ด้านหน้าของสถานีรถไฟ ปรากฏว่าแท็กซี่ที่มารับเนี่ยนั่งได้ 4 คนค่ะ ก็เหลือเศษอีก 2 คน เราก็เลยตัดสินใจที่จะต้องเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินค่ะ นี่ครับ toilet
ครับ ปิ้ง เพิ่งมาถึงปารีสครั้งแรกนะคะ ห้องน้ำก็ตื่นเต้นแล้ว ต้องค่อนข้างกลิ่นแรงนิดนึง ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอีกว่ากว้างใหญ่หาทางไปไม่ถูกเลยค่ะ
มันเขียนอย่างเงี้ย
การเดินทางมาที่นี่ครั้งแรกและต้องมาขึ้นรถไฟใต้ดินนะคะ เราก็รู้สึกว่าสับสนมากเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างกว้างใหญ่นะคะ โชคดีค่ะ เราได้เจอหนุ่มน้อยฝรั่งเศสนะคะ ที่บอกเส้นทางเราให้เราได้ขึ้นรถไฟได้อย่างสบายเลยค่ะ
คือลักษณะของ ทางเดินในรถ MRT หรือรถไฟใต้ดินเมโทร ของฝรั่งเศสเมืองปารีส นี่เรามาถึงบ้านแล้วนะคะ ไกลนิดหน่อย แต่ดูบ้านก็ดีดีนะคะ อันนี้ค่ะ
หลังจากใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็มาถึงบ้านโดยการใช้ รถไฟใต้ดินนะคะ ส่วนท่านอื่นก็นั่งรถแท็กซี่มานะคะ ซึ่งก็ถึงใกล้ๆกันค่ะ บ้านของเรานะคะก็จะมีเป็น3ชั้นนะคะ ก็จะมีชั้นบน ซึ่งเราก็จะพาขึ้นไปดูนะคะ ก็จะมี2ห้องนอนค่ะ ห้องนอนซ้าย ห้องนอนขวา แล้วก็มีห้องน้ำบังเอิญมีเด็กเข้าอยู่นะคะ ก็เลยว่าไม่ได้ให้ดู ส่วนด้านล่าง ก็จะเป็นห้องอีก2ห้องนอนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะถ่ายให้ดูชัดๆ แต่ว่ามันก็อาจจะรกนิดนึงค่ะ
ปารีสมันจะมีโซนค่ะ แล้วก็มันจะมีโซนอันตรายกับโซนปลอดภัย แล้วก็ไปอ่านแล้วนู่นนี่นั่น ปรากฏว่าตอนจองเราจองบ้านนะคะ เป็น Airbnb เราก็ลืมอ่านว่ามันอยู่โซนไหน ปรากฏเราจองมาเป็นโซนเขต 10 ซึ่งเป็นโซนอันตรายพอดีเลย เดินเดินมาบางทีเลย บ้านก็หวาดหวั่นนะคะ คือเวลาจองที่พักอ่ะก็สมควรจะเช็คข้อมูลให้ดีนิดนึงก่อนจองก็ต้องดูนิดนึงว่า บ้านที่เราจองเนี่ยมันเป็นโซนที่อันตรายหรือปลอดภัย คือมันค่อนข้างน่ากลัว มีคนแบบคล้ายๆ homeless ไร้บ้านอยู่ แล้วก็มีคนดำมีแบบ คนแบบหลาย ๆ เชื้อชาติอยู่อะค่ะ ก็ต้องศึกษาหาความ กันไปนะคะ เราก็อยู่ที่นี่หลายคืนเลย เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศและเหตุการณ์จะเป็นไงต่อไปนะคะ
ปารีสนะคะเขาก็แบ่งออกเป็นหลายโซนนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะมาก็ลองเข้าไปอ่านในพันทิป เขาก็จะมีบอกเลยค่ะว่าโซนไหนปลอดภัยโซนไหนอันตรายนะคะ แล้วก็ลองตัดสินใจดูนะคะ ให้พักในโซนที่ปลอดภัยแล้วก็ราคาสูงขึ้นมานิดนึงก็ดีกว่าค่ะ
เราอยู่ที่ห้างออดี้นะคะ ดูสิคะรถเข็นยังมีที่ล็อกเลยค่ะ ความปลอดภัยสูงสุดเลยค่ะ ที่นี่ระบบความปลอดภัย ดีเลิศ
นี่มีครัวซองขาย
โซซอง
ถูกมากเลยซื้อจากตี 5
ไม่เอาละเบื่อแล้วจ้ะ
อันเช้าก็ซื้อ
นี่ค่ะ ร้านจะประมาณนี้นะคะไม่กล้าถ่ายค่ะ เราก็ซื้อข้าวไปนะคะ ซื้อผักไปด้วย ซื้อไข่ ซื้อไก่ อบไปนะคะ นี่นะคะซุปเปอร์มาร์เก็ต ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้างชื่อ Aldi นะคะ ของนี่ค่ะ มากมาย ปึ้มปึ้ม ทั้งหมด
35
35 ยูโรค่ะ จะเห็นได้ว่ามีคนมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ คือดูบรรยากาศแล้วเราก็รู้สึกว่าแหล่งที่เราอยู่เนี่ย มันค่อนข้าง ไม่น่ากลัวนิดนึงนะคะ ไม่เหมือนอย่างภาพที่เรา ฝันคิดเอาไว้ว่ามันจะเป็นนะคะ
สิ่งที่ฝันกับสิ่งที่เป็น
สิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นจริงนะคะ สิ่งที่ฝันก็เป็นอีกแบบแต่นี้สิ่งความเป็นจริงนะคะ นี่ค่ะ หน้าบ้านเราเขาก็มีแก๊งนะคะ อยู่ และนี่ก็คือบ้านเราเลขที่17นะคะ เข้ามาแล้วค่ะ
ล็อกเลย ล็อกยังไงวะ ต้องกุญแจมันล็อกใช่ไหม
แกมันล็อกต้องล็อกเลย
เอา
นี่
ไป
มีหมูครับ อกไก่ครับ
เปิด เพิ่มดู เปิดหมุนหมุน
ผักครับ
อ๋อ สองอันเลย
มะเขือเทศครับ
อันหนึ่งต้มไข่อันหนึ่งต้มข้าว
บรอกโคลีครับ
พอละสองอันพอ
นี่โอเคแล้วเราจะเก็บของของเรานะคะ
สองอันนี้เลย
เปรี้ยว
นี่นะครับ
นึกว่านม
นมอย่างดีเลยนะครับเราเลือกคนสวยๆมาเนี่ยน่าจะเป็นนมที่อร่อยปรากฏว่ามันเป็นนมเปรี้ยวนะครับนมคล้ายๆนมโยเกิร์ตนะครับ ก็ดีครับมีและ แบคมีอะไรนะแลคโตส มีจุลินทรีย์สามารถช่วยให้ย่อยได้ดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงที่ปารีสนะคะ เราอยู่ในเขตของเซนต์เดนิสนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะรีวิว บ้านพักของเรา ซึ่งเราไม่ได้นอนโรงแรมนอนเป็นบ้านพักนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าบ้านพักของในอิตาลี <laughs> ไม่ใช่ในปารีสเนี่ยเขาเป็นยังไงกันเดี๋ยวไปดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือถนนเข้าบ้านของเรานะคะ ด้านหลังนี่ก็จะมีเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นเล็ก ๆ นะคะ เมื่อวานก็เห็นมีคนผิวสีมาเล่น เข้าไปดูในบ้านกันเลยดีกว่านะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เลขที่17นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เราจะบอกให้ว่านี่คือ ด้านบนก็คือหน้าต่างของห้องน้ำนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหลังนะคะ บ้านเราแค่ตรงนี้นะคะเข้าไปดูในบ้านกันเลยนี่ค่ะ บรรยากาศเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งสูบบุหรี่นะคะ มีบันได อยู่นะคะ ขึ้นบันไดไปตรงนี้มีตากผ้าเราเขาคนไทยเขามีเครื่องซักผ้าด้วยนะคะพอดีเราอยู่มาแล้วหนึ่งคืนพอเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ และด้านนี้ก็จะเป็นครัวเราสามารถทำกับข้าวได้ค่ะ มีที่แขวนเสื้อแขวนกระเป๋านะคะ วางแล้วก็ลงที่ค่ะเมื่อเช้าทำ หมูกระเทียมนะคะ นี่ก็ทำข้าวต้มไว้กินนะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้านนี้นะคะ เป็นตู้เย็นค่ะเพื่อนๆเป็นตู้เย็นนะคะ น่ารักมาก นี่ค่ะ ด้านหลังนี้ก็เป็นตู้มีของมีข้าวด้วยเมื่อวานไปซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อข้าวมา แต่ว่าบังเอิญว่าเพิ่งมาเจอว่าเขาก็มีข้าวนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ จะเป็นห้อง ซักผ้าเนี่ยค่ะเขามีที่ซักผ้ามีตู้เย็นใหญ่แต่เขาไม่ได้ใช้ มีเครื่องซักเครื่องอบนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้ส่วนก็จะมีด้านบนและด้านล่าง ด้านล่างก็จะเป็น2ห้องนอนนะคะ ด้านบนก็เป็น2ห้องนอนนะคะ เป็น4ห้องนอนอยู่ได้ประมาณ8คนเดี๋ยวไปดูชั้นบนนะคะ ตึ๊กๆนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะมาดูห้องน้ำก่อนนะคะ นี่ค่ะ ข้างบนก็มีหลังคาโอ้โหห้องน้ำโอเคนะคะใหญ่โตค่ะ ข้างบน2ห้องนอนนะคะ ที่ห้องนอนหนึ่งก็มีเด็กนอนไปแล้วนะคะเมื่อคืนอะค่ะนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ห้องนอนก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วดูซิประตูออกไปไหนอ๋อเขาก็มี ระเบียงโอ้น่ารัก ประตูทะลุถึงกันนะคะน่ารักนะคะ มี นี่ก็ออกไปได้ค่ะโอเค แต่เขาล็อกไว้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็รกเละเทะนิดนึงเพราะว่ามีเด็กมานอนแล้วนะคะ โอเค ลักษณะคล้ายๆกันค่ะ นี่ก็มีหน้าต่าง โอ้โห แล้วก็เขาก็จะมีฮีตเตอร์ ตรงนี้เป็นฮีตเตอร์นะคะ เพื่อนๆมีกระจกให้แต่งนะคะ มีโต๊ะนั่งให้แต่งหน้านะคะ เดี๋ยวเราดูข้างล่าง นี่ค่ะด้านล่างลงมาก็เป็นห้องน้ำนะคะ และด้านนี้ก็เป็นห้องนอนห้องนอนหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้มีคนนอนอยู่นะคะ ก็มาดูห้องนอนของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีกระจกนะคะ มีที่แขวนผ้า มีที่นอน แล้วก็มีหน้าต่างอันเล็กๆอยู่ตรงนี้ นะคะ ห้องน้ำค่อนข้างกว้างขวางนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆดูไว้ดูไว้ดูไว้ นี่ค่ะ จบนะคะ ที่นี่เราจะบอกว่า มันราคามันจะถูกกว่าในปารีสมากๆเลย คือในปารีสแต่วันตก 7-8 พัน 7-8 พันถึง10,000เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนอะไรซึ่งเราก็คิดว่าถูกมาก แต่มันจะมีข้อ
เพราะว่าร้อนใช่ไหมอยากเปิดหน้าต่างร้อนแต่ข้างนอกน่ากลัวน่ากลัวเลยปิด
เสียอย่างหนึ่งคือแถวนี้นะคะ มันอยู่ในเขตของที่เขาเรียกว่าโซนอันตรายอะค่ะ คือเซนต์เดนิสถ้าเพื่อนๆไปเปิดดู มันเป็นเขตซึ่ง ปารีสจะมีโซ
มีอันนี้กับอันนี้อะ
นคนผิวสีโซนอันตรายโซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะคะ คือเราก็ถ้าทุกคนเช่ารถอะก็แนะนำให้อยู่ได้แต่ถ้า จะเป็นแบบเราอะเราบอกเลยว่า เราไม่แนะนำ ให้มาอยู่ที่นี่นะคะ แบบเราอะค่ะ แต่เราอยู่กันแล้วก็โอเคอะค่ะ เราก็คิดว่า เราตัดสินใจแล้วเราก็มาตรงนี้ก็เป็นประสบการณ์อีกแบบนึงให้เพื่อนๆได้เห็นก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ว่ามัน มีบ้านแบบนี้อยู่ในปารีสนะคะ ถ้าเราเช่ารถนี่ค่ะเขาก็มีที่จอดรถให้ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเช่ารถแต่บังเอิญกลุ่มเราเนี่ยตอนแรกก็จะเช่ารถแต่ว่าคิดไปคิดมาเราไม่เช่ารถดีกว่าค่ะ ก็เลยว่า เพื่อนๆจะมานะคะ เพื่อนๆก็ต้อง ศึกษานิดนึง แต่ก็นี่ก็ให้ดูว่านี่คือบ้าน
มาแล้วเบอร์อะไรเนี่ย
เช่าที่ปารีสของเราค่ะเซนต์เดนิสค่ะเพื่อนๆ
884แม่ระวัง